ช่อง 7 HD บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ เรื่องจริงผ่านจอ
ในจุดวันเดียวกันเฉพาะวันนั้น4 เคส
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องจริงผ่านจอสัปดาห์นี้เราได้คัดสรรเอาสุดยอดเรื่องจริงเตือนภัยที่เคยออกอากาศมาแล้วในปี 2564 กลับมาย้ำเตือนให้คุณผู้ชมได้รู้เท่าทันกันอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนภัยอันตรายที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน และอีกหลากหลายเรื่องราวเตือนภัยที่ยังคงเกิดขึ้นวนเวียนอยู่ซ้ำๆ ซึ่งเป็นเรื่องอะไรบ้างนั้นเราจะพาคุณผู้ชมย้อนไปชมพร้อมๆกันกับสุดยอดเรื่องจริงเตือนภัยครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมผู้ก่อเหตุรายนี้ไว้ได้แต่เจ้าตัวยังปฏิเสธและขอให้การในชั้นศาล ผู้ต้องหารายนี้ชื่อนายอนุพงษ์จันประสิทธิ์ ก่อนจะมาก่อเหตุที่ร้านมินิมาร์ทในอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี เขาได้ก่อเหตุจับก้นสาวระหว่างที่รถติดไฟแดงโดยสาวผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนจะมารู้ภายหลังว่าชายที่ลวนลามเธอขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่ร้านแห่งนี้
ผิดสังเกตแล้วว่ามีคนตาม แล้วทีนี้หันไปถึงเขาก็จับ เขาก็ลวนลามค่ะจับก้นค่ะ แล้วก็เขาก็บิดไปเลยค่ะ
เธอจำหน้าเสื้อผ้าและรถจักรยานยนต์ของผู้ก่อเหตุได้แต่ไม่รู้ว่าชายที่ลวนลามเธอจะมาก่อเหตุอนาจารต่อหน้าหญิงพนักงานผู้นี้
วันนั้นก็นั่งทำงานอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็กำลังจะปิดร้านแล้วคิดเคลียร์ยอดอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็คนร้ายมันเดินอยู่หน้าร้านค่ะ ประมาณ2-3 รอบเลย ผิดสังเกตเลยโทรตามให้เขามา
เธอโทรตามแฟนหนุ่มให้มาที่ร้าน เพราะกลัวจะไม่ได้รับความปลอดภัย
มันก็เปิดประตูเข้ามามันบอกว่าผมขอ หน่อยได้ไหม
แล้วตอนนั้นพอเราได้ยินแล้วเรารู้สึกยังไง
ตกใจค่ะ
แม้เธอจะตกใจแต่เธอก็มีสติพอที่จะคิดหากลอุบายเพื่อหลอกล่อให้ผู้ก่อเหตุออกไปจากร้าน
ไป ใช่ ไปได้ไป ผู้ตำรวจมาเร็ว ตำรวจนะ แม่กูโทรหาพ่อ
ผู้ก่อเหตุเกิดความกลัวจึงเดินไปดูแต่ไม่เห็นใครก็เลยเดินกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ได้กูขอกูมานู่นกูโทรหาพ่อเร็ว ไป เขาก็ พยายามต่อยหน้าให้เรา เงียบเอาไว้อะ
กว่า2 นาทีที่เธอเผชิญหน้ากับชายผู้ก่อเหตุและพยายามหาทางเอาตัวรอด แต่จนแล้วจนรอดเธอก็ถูกผู้ก่อเหตุเผยสัญชาตญาณความโหดร้ายลงมือทำร้ายร่างกายและหวังจะทำอนาจารโดยที่ไม่มีความเกรงกลัวต่อกฎหมายเลยแม้แต่น้อย หรือนี่อาจจะเป็นเพราะคนร้ายรายนี้เคยก่อเหตุมาแล้ว
ก็จะมีคดียาเสพติด ประมาณ3ครั้งเคยถูกจับกุมคดียาเสพติด3ครั้งหลังจากนั้นก็มีคดีข่มขืนกระทำชำเรา เมื่อ ประมาณปี61 60ประมาณนี้ครับ1ครั้ง
เธอพยายามขัดขืนและส่งเสียงร้องเพื่อขอความช่วยเหลือ
เพิ่งกลับมาจากบนสวนยางพอดีครับแล้วก็กลับมาแล้วก็มานั่งกินข้าวอยู่ได้สักแป๊บหนึ่ง แล้วก็พอดีแฟนโทรมา ก็โทรศัพท์มันสัญญาณไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แถวนี้มันติดขัดขัดผมก็เลยเดินออกไปดู
เพราะอุปสรรคของสัญญาณโทรศัพท์ทำให้เขาไม่รู้ว่าแฟนสาวกำลังไม่ปลอดภัยระหว่างที่โทรหากัน
ก็เดินออกไปดูเดินมาแบบสบายใจก็กำลังเห็นผู้ชายกำลังค่อมแฟนก็เลย ไม่นึกอะไรก็ อย่างในคลิปเลยครับก็อัดแบบ ไม่รู้ตัว ถ้ามีปืนถ้ามีมีดมีปืนก็น่าจะ เรียบร้อยไปแล้วครับแต่ว่าพอดีเขาโชคดีไปนิดนึงว่าผมไม่ได้ถืออะไรมา ผมก็เลยชกอย่างเดียว
นับว่าโชคดีมากครับที่แฟนหนุ่มของเธอเข้ามาช่วยไว้ได้ทันไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดเหตุเศร้าสะเทือนใจขึ้นมาก็ได้
มันก็น่าจะ ลามไปมากกว่านี้ครับมันอาจจะช่วยไม่ทัน มันเป็นเหมือนตาบาปเลย <chuckles> ถ้ามาไม่ทัน
อย่าคิดว่ามันไม่อันตราย มันมีอันตรายมีภัยรอบตัวเราตลอดค่ะ
คนร้ายแม้จะหลบหนีไปได้ในคืนที่ก่อเหตุแต่สุดท้ายก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจตามจับตัวมาได้สำเร็จและถูกตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายและทำอนาจารต่อหน้าหญิงสาวซึ่งเขายังไม่ยอมรับและขอให้การในชั้นศาลต่อไป เหตุการณ์ในลักษณะนี้ยังคงเป็นภัยคุกคามหญิงสาวมาโดยตลอดนะครับคงต้องหาทางป้องกันและเตรียมรับมือกันอย่างจริงจังครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชมนะคะสุภาพสตรีท่านนี้นะคะที่ท่านเจอสถานการณ์ที่เรียกว่าน่าตกใจเนี่ยแต่ท่านก็ยังมีสตินะคะมีสติในการที่ว่าจะเรียกนะคะให้คนมาช่วยหรือจะบอกว่าให้ออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ยังตั้งสติดีก็คิดว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีการป้องกันนะคะเราเหมือนก็ต้องเตรียมความพร้อมอยู่เสมอเพราะเราโดยเฉพาะเราอยู่คนเดียวนะคะในร้านซึ่งอาจจะมิดชิดแล้วก็ไม่มีคนผ่านไปมากนักนะคะอันนี้ก็เพราะนั้นสิ่งสำคัญก็คิดว่าน่าจะมีอุปกรณ์นะคะที่สำหรับป้องกันตัวอยู่ใกล้มือนะคะอย่างเช่นเราจะใช้พวงกุญแจก็ได้หรือในส่วนของรองเท้าส้นสูงนะคะหรือว่าสเปรย์พริกไทยหรืออุปกรณ์ใกล้มือเช่นถ้ามีสนับมือติดตัวไว้ใกล้ๆนะคะแล้วเราก็ต้องรู้จุดอ่อนของผู้ชายนะคะอย่างเช่นว่าอวัยวะเพศหรือว่าลูกตาอย่างเงี้ยนะคะถ้ามีสติก็สามารถใช้อุปกรณ์ที่ในตัวของตัวในร่างกายของเราเองนะคะทั้งเล็บหรือว่าข้อศอกหรือว่าอุปกรณ์ที่ใกล้ตัวนะคะอย่างที่นำเรียนไปแล้วค่ะแล้วจริงๆยังมองถึงในเรื่องของการป้องกันว่าจริงๆถ้าเรามีร้านลักษณะเนี้ยก็น่าจะมีการติดสัญญาณนะคะอารามที่สามารถที่ได้ยินถึงภายนอกเหมือนกับที่เราดูในห้องน้ำนะคะห้องน้ำของคนพิการผู้สูงอายุเนี่ยซึ่งมีติดสัญญาณนะคะถ้าเกิด ล้มไปหรือว่าผู้สูงอายุเนี่ยเขาคนภายนอกก็ได้ยินอันนี้ก็เช่นกันนะคะเราก็จะมีอุปกรณ์ตรงนี้นะคะถ้าท่านอยู่ในร้านคนเดียวนะคะแล้วก็เกิดมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยมีคนร้ายเข้ามาเนี่ยถ้าเราติดสัญญาณอย่างน้อยคนร้ายก็ตกใจนะคะตกใจแล้วก็อาจจะวิ่งหนีไปหรือว่าอย่างคนภายนอกที่ผ่านไปผ่านมานะคะก็อาจจะเข้ามาช่วยเหลือได้ทันเวลา
ลองศึกษาและหาทางรับมือกันไว้ก่อนครับเพราะถ้าหากเกิดเหตุแล้วอาจจะไม่ทันการเพื่อความอุ่นใจและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของตัวเราเอง เราไม่อยากให้เหตุการณ์ร้ายเช่นนี้ไปสร้างบทเรียนให้กับใครต้องจำฝังใจหรืออาจจะกลายเป็นตราบาปกับชีวิตต่อไปครับ
พยายาม เดินมาดูแฟนบ่อยๆครับแล้วก็ ช่วยเป็นหูเป็นตา เพราะว่าบริเวณนี้มันเป็นที่ชุมชนอยู่แล้วมัน น่าเป็นอุทาหรณ์ได้หนึ่งเคสเหมือนกัน
นาทีเป็น
รู้สึกว่าเราหายใจไม่ได้แล้วค่ะ
นาทีตาย
มือเริ่มชาแล้วค่ะแบบตาเริ่มผ้ามัวแล้วค่ะ
กระดูกติดคอ
เพราะนั้นโอกาสลีกมันก็จะมีขึ้น
เรื่องจริงต้องรอด
เกิดจากการรั่ว
ครัวระเบิด